จากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันที่เปลี่ยนไป ที่ต้องเร่งรีบ เคร่งเครียดกับการทำงาน ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย สูบบุหรี่ และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ นอกจากนี้มักจะรับประทานอาหารประเภทจานด่วนต่างๆ ที่มีไขมันอิ่มตัวที่สูง จึงเป็นสาเหตุให้เกิดอาการเจ็บป่วยต่างๆ ได้ง่าย หนึ่งในนั้นคือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน วันนี้เรามาดูกันครับว่า โรคนี้มีความน่ากลัวอย่างไร และเราจะเตรียมตัวรับมือได้อย่างไรบ้าง จากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชัยศิริวรภากรครับ แพทย์สาขาวิชาโรคหัวใจและหลอดเลือด โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันนะครับ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันเนี่ยเป็นโรคที่หนึ่งคือพบได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ บ่อยแค่ไหน โรคนี้เนี่ยมักจะติดหนึ่งในสามของสาเหตุการเสียชีวิตอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะดูย้อนไปกี่ปีนะครับ สองเนี่ยโรคนี้เป็นโรคที่มีอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูงนะครับปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันนะครับ ประกอบไปด้วยหนึ่งคือเรื่องของอายุนะครับ อายุที่เพิ่มขึ้นนะครับ คนไข้ก็อาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น อายุ ยี่สิบ ปีจริงๆก็มีโอกาสเกิดได้แต่ว่าโอกาสอาจจะน้อยหน่อยนะครับ ยกแต่ว่าถ้าเกิดเขามีโรคปัจจัยเสี่ยงอื่นๆเนี่ยเยอะนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นความดันโลหิตสูงด้วย เป็นเบาหวานด้วย เป็นไขมันสูงด้วยแล้วไม่ได้คุมหรือว่าคุมได้ยังไม่ดีนะครับ เราจะทราบได้อย่างไรว่าเราเป็นโรคหัวใจตีบเฉียบพลันนะครับ แนะนำให้เราสังเกตอาการนะครับ อาการที่เป็นตัวบอกว่าเราอาจจะมีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันก็คืออาการเจ็บหน้าอกนะครับ อาการเจ็บมักจะเป็นลักษณะอาการเจ็บแบบหนักๆ หรือว่าแน่นๆนะครับ ที่ตรงบริเวณกลางหน้าอก หรือว่าหน้าอกทางฝั่งซ้ายนะครับ บางคนอาการแน่นเนี่ยอาจจะมีอาการร้าวนะครับ ไปที่ขากรรไกรไปที่คางร่วมด้วยได้ บางคนก็อาจจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย เช่น อาการเหนื่อยง่ายนะครับ อาการใจสั่นหรือหมดสตินะครับ เมื่อมีอาการที่เราจะสงสัยว่าจะมีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันนะครับ ก็แนะนำว่าเราควรจะไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันทีนะครับ เพื่อทำการตรวจโดยการตรวจด้วยตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ เราไม่ควรจะคำนึงถึงว่าเรามีสิทธิ์การรักษาอยู่ที่ไหนนะครับ เราควรจะเลือกไปที่ที่ใกล้ที่สุดก่อนเป็นอันดับแรก แนวทางในการดูแลรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการวินิจฉัยนะครับ คนไข้ที่มาโรงพยาบาลด้วยอาการเจ็บหน้าอกแบบเฉียบพลันเนี่ย เราจะให้การตรวจอย่างเร่งด่วนนะครับ เริ่มต้นจากการตรวจด้วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ หลังจากการรักษาเรียบร้อยแล้วนะครับต้องเรียนว่าโรคคนไข้เนี่ยถึงแม้จะได้รับการรักษาแล้วนะครับใส่บอลลูนขยายหลอดเลือดแล้วเนี่ยโรคมันไม่ได้หายไปไหนนะครับโรคยังมีโอกาสเกิดซ้ำอยู่ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติตัวไม่ดีก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกได้นะครับอันดับแรกคือคนไข้ต้องทานยาสม่ำเสมอนะครับไม่หยุดยาเองนะครับไม่ลดยาเองนะครับ มาตรวจตามนัดนะครับแล้วก็ต้องควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่มีนะครับเช่นถ้ามีความดันก็ต้องคุมความดันด้วยมีเบาหวานก็ต้องคุมเบาหวานด้วยนะครับมีไขมันก็ต้องคุมไขมันด้วยออกกำลังกายไม่สูบบุหรี่นะครับไม่เครียดนะครับถ้าเกิดทำได้ตามนี้นะครับควบคุมปัจจัยเสี่ยงได้โอกาสเกิดโรคซ้ำก็จะน้อยลงครับ แนวทางในการป้องกันนะครับก็คงเป็นการควบคุมปัจจัยเสี่ยงนะครับเราต้องมองหาว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงข้อไหนบ้างที่เราควบคุมได้เช่นเรามีความดันสูงก็ต้องคุมความดันให้ดีนะครับมีเบาหวานก็ต้องคุมน้ำตาลให้ดี มีไขมันสูงก็ต้องพยายามคุมให้ไขมันลดลงนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่เครียดจนเกินไปนะครับก็จะเป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันได้ในโรงพยาบาลจุฬานะครับก็ เรามีห้องสวนหัวใจที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์นะครับ ดังนั้นคนไข้ที่มาด้วยอาการของหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันเนี่ยเราสามารถรักษาได้ได้ตลอดเวลา
จะเห็นได้ว่าพฤติกรรมของเรานั้นส่งผลให้เกิดการเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยโรคต่างๆเป็นอย่างมาก ดังนั้นควรมีการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้เหมาะสม เพื่อลดปัจจัยเสี่ยง และเพื่อให้เราได้มีชีวิตที่ยืนยาว และอยู่กับคนที่รักไปนานๆนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย